ผู้ชายแอบหลงผู้หญิงที่มี2สิ่งนี้2สิ่งนี้จะทำให้ผู้หญิงดูมีเสน่ห์แล้วเราถูกดึงดูดเราหลงเข้าไปใน ความรู้สึกว่าเอ๊ะเราชอบคนนี้หรอคนนี้ก็ดูน่ารักดีนะข้อที่1ดูดีเสมอ แน่นอนครับใครบ้างแม้กระทั่งตัวคุณเองไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นผู้หญิงที่สวยหรือว่าเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งถ้าเกิดให้คุณเลือกได้คุณก็เลือกมองผู้ชายที่เฮ้ยเท่านั้นดูดีจังเลยก็ปฏิเสธไม่ได้ถูกไหมครับผู้ชายก็เช่นเดียวกันเราก็มักจะมองคนที่ดูดีแต่ที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องสวยเลิศหรู perfect คำว่าดูดีก็คือดูดีที่สุดในจุดที่คุณเป็นนั่นหมายความว่าตอนนี้คุณจะหน้าตายังไงก็ตามจะดูดีธรรมดาหรือว่าเลิศหรู perfect คือคุณก็ นำตัวคุณเองมาปรับลุคให้ดีที่สุดในจุดที่คุณเป็นก็พอนะครับไม่ว่าจะการแต่งตัวบ้างทรงผมบ้างการฉีดน้ำหอมบ้างแค่คุณปรับสิ่งเหล่านี้นะแต่งตัวดูดีขึ้นในแบบฉบับของคุณคุณก็ดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นแล้วอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับผู้หญิงเนี่ยดูดีเสมอไปเรื่อยๆต่อให้วัยคุณเพิ่มขึ้นมากขึ้นแค่ไหนคุณก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในณตอนนั้นไม่จำเป็นต้องไปเทียบนะบางคนแบบเอ้ยฉันจะดูดีได้ไงดูดิผู้หญิงคนนั้นน่ะอายุน้อยกว่าฉัน10 ปีก็ดูหน้าใสดูหน้าเด็กก็มันก็จริงแต่ว่าทำไมล่ะคุณก็ดูดีที่สุดในจุดที่เป็นคุณก็ได้ในช่วงอายุของคุณก็ได้หรือนอกจากการแต่งตัวมีอะไรครับสุขภาพดีก็ดูดีใช่ไหมครับไม่ใช่ว่า ไปเจอผู้ชายทุกครั้งก็ต้องป่วยบ้างเป็นไข้บ้างไม่สบายบ้างเวลาพูดคุยเวลาจะมากระหนุ่งกระหนิ่งมันก็ลำบากใช่ไหมหรือหุ่นก็ได้เจอกันครั้งแรกเนี่ยผู้ชายหลายคนก็แบบเฮ้ยจะตกภวังค์อยู่ในกับหุ่นผู้หญิงที่ดูดีซึ่งหุ่นที่ดีก็เกิดจากการดูแลสุขภาพการกินการออกกำลังกายนะครับคุณก็ต้องทำเป็นระยะยาว ก็มีเสน่ห์ได้เหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดคุณเป็นแฟนก็ทำได้นะครับการดูแลตัวเองให้ดูดีตลอดเวลาเวลาแฟนหันมาแบบทำงานเสร็จหันมาพูดคุยหรือว่าชวนไปกินข้าวไปดินเนอร์ก็บอกเฮ้ยแฟนเรายังดูตัวเองดียังดูแลดีนะเห็นไหมครับเขาก็รู้สึกภูมิใจในแฟนแล้วเขาจะบอกเฮ้ยฉันซื้อนาฬิกาให้แฟนดีกว่าฉันซื้อเสื้อตัวนี้ให้แฟนดีกว่าเขาก็อยากจะช่วยเหลือคุณให้คุณยิ่งดูดีมากขึ้นและสิ่งตามมาคือข้อ2ครับการดูแลซึ่งกันและกัน แน่นอนเขาดูแลคุณคุณดูแลเขาเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องและผมก็แนะนำให้ทุกคนทำด้วยการดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันเนี่ยจะทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกถึงความอบอุ่นรู้สึกถึงความห่วงใยและความสัมพันธ์มันเกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากความห่วงใยซึ่งกันและกันมันก็จะค่อยๆประสานลงไปเรื่อยๆฝังลึกลงไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่อยากเดินออกไปจากคุณหรอกครับเพราะว่าคุณทั้งดูแลตัวเองดีดูแลสุขภาพดีหุ่นก็ดี นะครับแต่งตัวก็ดีและข้อ2ครับยังดูแลเอาใจใส่เขาอีกเขาจะห่างไปจากคุณได้ยังไงล่ะครับดังนั้นผู้ชายจะแอบหลงคุณด้วย2สิ่งนี้ครับ